รถไฟฟ้า BTS กลายเป็นอีกหนึ่งระบบขนส่งหลักในวันที่กปปส.เคลื่อนขบวนชัตดาวน์ปิดกรุง 7 แยกสำคัญใจกลางเมืองต้องปิดการจราจรทำให้คุณยายเสงี่ยมพันไทยวัย 64 ปี ที่มีนัดต้องมาฉายแสงรักษามะเร็งที่โรงพยาบาลราชวิถี ต้องโดยสารรถไฟฟ้าแทนการนั่งรถจากบ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งอาจยาวนานเกือบ 2 ชั่วโมง
เพราะว่ารถมาส่วนตัวมาไม่ได้จ้ะ มัน ติดแล้วทีนี้ก็ พยายามมาหมอบอกว่าพยายามมาให้ได้เพราะว่าสายแสงมันต้องทำทุกวันจ้ะก็เหนื่อยจ้ะ <chuckles> เหนื่อยเหนื่อยมากด้วย เข้าสายแสงออกมามันก็เหนื่อยอยู่แล้วเนาะทีนี้มานั่งรถอีกมัน ก็โบกไม่ถูกเหมือนกันแหละ
ส่วนภาพรวมผู้ใช้บริการช่วงเช้าวันนี้ต่ำกว่าวันปกติ 3-4 เท่า แต่หลังจากกปปส.เคลื่อนขบวนในเวลา 9 นาฬิกามวลชนก็ทยอยเดินทางมาสมทบจำนวนมาก ทำให้เครื่องจำหน่ายตั๋วไม่เพียงพอ นี่คือประชาชนนะคะที่เดินทางมาเข้าคิวเพื่อรอซื้อตั๋ววันหรือว่าตั๋วเที่ยวเดียวค่ะ ในเส้นทางที่ใกล้กับรถไฟฟ้าอย่างแยกปทุมวันหรือว่าแยกราชประสงค์นะคะ เพราะว่าจะสามารถช่วยย่นระยะเวลาในการซื้อบัตรได้ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ตั๋วแบบเที่ยวเดียวและตั๋ววันช่วยให้ผู้โดยสารไม่ต้องรอคิวในการแลกเหรียญและซื้อตั๋ว เฉลี่ยแล้วจึงใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น ส่วนในช่วงเย็นทาง BTS ปรับการเดินรถให้ถี่ขึ้น จาก 3 นาทีเป็น 2 นาทีครึ่ง รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำเพื่อรองรับมวลชนที่อาจจะเดินทางมาเพิ่มเติมหลังเลิกงาน สุพนัท ลิมวิสิทธิ์สกุลถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี รายงาน